โอเคครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นการลงหอคอยนะครับ จะเรียกหอคอยก็ไม่ถูกเนาะสำหรับโหมดที่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นสนามมวยปล้ำนะครับสำหรับใครที่ยังลงได้คะแนนน้อยอยู่นะครับ ก็จุดประสงค์หลักๆของหอคอยนี้นะครับสำหรับใครที่มีพลังน้อยเนาะก็จะมีระบบช่วยเหลือนะครับ1คนจะเพิ่มคะแนนให้เรา 5% นะครับ ก็ถ้าใครเพื่อนเยอะก็สามารถกดชวนกันได้นะครับ แบบนี้เนาะกดเข้าไปสามารถเลือกเพื่อนมาได้นะครับ 1 คนจะได้โบนัสช่วยเหลือ 1 แต้มนะครับ 2.5% นะครับ 2 คนก็เป็น 5% เนาะ 10 คนก็จะได้ 25% นะครับ ก็ถ้าเราได้ 100 แต้มนะครับ เราก็จะได้เพิ่มอีก 25% ประมาณนี้เนาะสำหรับไอเทมที่ผมจะเอาไปนะครับ ก็ไม่ต้องเอาโล่ไปก็ได้นะครับส่วนที่แนะนำนะครับก็จะเป็นมีล็อกเป้าด้วยก็ดีนะครับสำหรับใครที่พลังยังไม่เยอะก็แนะนำให้พก 50 ไปด้วยนะครับโอเคใช้ได้ชิ้นเดียวเนาะสำหรับด่านในดันเจียนเขาจะสามารถพกพวกไอเทมซ้ำกันไปได้เนาะแต่ด่านนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนระดับผมลงเป็นระดับราชันนะครับ เพื่อที่จะได้แต้มเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะสำหรับเทคนิคการลงนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 เทคนิคเนาะก็เทคนิคแรกสำหรับคนที่พลังเยอะก็ยิงเรียงตัวเลยนะครับ อย่างนี้นะครับให้เราเดินไป สุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่าบอสเขาจะเดินมาหลังๆเนาะยิงเฉียดๆนะครับ แนะนำให้ยิงเฉียดๆยิงให้ได้1ตัวนะครับ <laughs> แบบนี้ให้รีใหม่เลยนะครับ เพราะว่าแต้มเราจะหายค่อนข้างเยอะนะครับกดใหม่ๆครับก็แนะนำนะครับ ตอนแรกมาแบบนี้ให้ยิงให้โดนตัวละเม็ดนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค 1 ตัว เราจะเดินมาฝั่งนี้นะครับ ก็เล่นแต่ละครั้งมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำ1ตาให้ยิง1ตัวนะครับ เริ่มแรกมาให้ยิงคนละตัวแบบนี้นะครับ ใช้ไอเทมก็ได้นะครับ ไม่มีกฎหมายอะไรนะครับ ยิงไปเลย แล้วก็ด่าน2อย่าเจอไก่นะครับ ถ้าเจอไก่เราจะ ค่อนข้างเสียประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับ เหมือนเดิมเลย เก็บทีละตัวนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีแต้มอยู่ข้างบนนี้นะครับ บนขวา สังหาร3ครั้ง ปราบปราม4ครั้ง แนะนำให้ยิงยังไงก็ได้นะครับ ให้มาถึง 30/30 นะครับ เราจะได้คะแนนเยอะนะครับ ก็สังหารก็ตามชื่อเลยครับ ยิงแบบนี้นะครับ ปราบปรามก็คือเทิร์นที่เราไม่ ถ้าเจอไก่แบบนี้ให้รีเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้แต้มเดียวเนาะ ไม่ <laughs> โอเค ก็รีไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องรีบเนาะ ด่านนี้สามารถลงได้เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับของรางวัลก็จะทำแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ เดินไปไกลๆเลยครับ <laughs> เพื่อความปลอดภัยครับ ยิงตัวแรกๆก็ได้เนาะ หลุดมือ แบบนี้ชิบหายฮะ โอเคได้ตัวหนึ่งอยู่ครับ ถือว่าไม่แย่ครับ ไม่แย่ ความจริงให้ยิงตัวอาวุธปืนดีกว่านะครับ แบบนี้เนาะ แบบนี้เล่นพลาดนะครับ ถ้าใครต้องการแต้มสูงๆ แนะนำให้รีใหม่เนาะ แบบนี้เนาะ โอเค นี่ครับ ถ้าเราโดนยิงปราบปรามเราจะไม่ขึ้นนะครับ ขออนุญาตรีใหม่แล้วกันนะครับ พยายามอย่าพลาดเนาะ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ พก50ไปด้วยเนาะ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้เนาะ ที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้จะเป็น ตอนกลางคืนนะครับ ค่อนข้างดึกพอสมควรเนาะ คลิป ถ้าตอนนี้ที่ลงคลิปไปแล้วก็น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ ก็ตอนเย็นอาจจะมีสตรีมนะครับ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็สามารถเข้ามาถามได้นะครับ ก็ตอนเย็นๆนะครับ ก็เวลาไม่ค่อยแน่นอนนะครับ ก็จะมาลงหอคอยให้ดูนะครับ แล้วก็แนะนำอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้น่าจะได้แต้มเยอะนะครับ ถ้าผมไม่พลาดเยอะนะครับ ยิงไปครับ โอเค จะเหลือดาบนะครับ ดาบเขาจะเดินมานะครับ พอถึงระยะที่กำหนดเขาก็จะจอดนะครับ เขาจะไม่ยิงนะครับ เหมือนเดิมครับ เก็บทีละตัวครับ เอาสังหารกับปราบปรามนะครับ โอเค ปั๊บ เหลือตัวสุดท้ายครับ ยิงไปเลย โอเค ถ้าไม่เจอไก่นะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตได้ว่าจะเจอ3ตัวนะครับ ให้ยิงลูกเขาก่อนนะครับ ยิง1เม็ด บอสต้องตายนะครับ แนะนำให้เป็นแบบนี้เนาะ พยายามเชิญเพื่อนที่มีพลังสูงๆนะครับ กด skill สัตว์เลี้ยงได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ยิงไปเลย ตอนนี้ก็แนะนำให้เก็บ ตัวเดียวพอนะครับ อันนี้ใช้กีตาร์นะครับ ถ้าไม่เบิ้ลจะโอเคมาก โอเคครับ อันนี้เป็น Red Shadow นะครับ เขายิง2นัดนะครับ ให้เบี่ยงไปทางอื่นนะครับ มันจะโดนซ้ำ2ตัวนะครับ สำหรับ อันนี้ก็เป็นธนูนะครับ เหมือนกันนะครับ โอเค สำหรับด่านนี้อาวุธที่แนะนำนะครับ ก็แนะนำเป็นพวกไอ้ที่ยิงเป็น2แฉกนะครับ <laughs> ที่ยิง2แฉก ที่ยิงเป็น2นัดนะครับ อย่างเช่น Red Shadow เป็นต้นนะครับ สำหรับด่านนี้ ยิงธรรมดาไปเลยก็ได้นะครับ เพราะมีตัวเดียวเนาะ ด่านนี้ ยังไงเราก็โดนกระแทกอยู่แล้วนะครับ เก็บทีละตัวไปเลยครับ ฆ่าได้เยอะที่สุดนะครับ ก็คือฆ่าทีละตัวนะครับ นี่สังหารเราจะขึ้นแบบเยอะมากนะครับ ที่จริงเราต้องยิงตัวกลางก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราแบบนี้เขาจะขยับมาติดกันนะครับ เราจะยิงทีละตัวไม่ได้นะครับ บินได้ไหม อ่ะ ติดนะครับ โอเค ไม่เป็นไร โอเค พลาดนะครับ ตานี้ เสียไป1ตัวนะครับ โอ้ เสียไป2ตัวเลยครับ แย่ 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 แบบนี้แย่ คะแนนหายครับ <laughs> โอเค ยิงไปครับ อาจจะสังเกตได้ว่าปราบปรามจะไม่ขึ้นนะครับ เป็นธนูเนาะ ยิงไปครับ แบบนี้คะแนนหายครับ หายไป2ตัวนะครับ อันนี้ใช้กีตาร์พาวไปเลยครับ
I'll smash you to pieces.
ที่6น่าจะเหลืออีกเยอะอยู่นะครับ ซ้ายขวา โอเค ไม่ได้มีปัญหานะครับ ยิงตัวเดียวไปก่อนนะครับ พยายามเก็บสังหารไปก่อนนะครับ ตัวนี้ โอเค ยิงไปก่อนครับ เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะยิงกระเด็น ชิบหายแล้ว นั่นไง อูพลาดอีกแล้วครับ ไม่น่าเลย โอเคครับ อันนี้พลาดไป3ตัวนะครับ เรามาดูคะแนนที่ได้กันนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ ก็พยายามอย่าพลาดนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ให้รีใหม่นะครับ แต่ถ้าแต้มถึงก็ผ่านไปครับ หมดครับ ยิงไปครับ สังหาร 27 แล้วนะครับ แต่ปราบปรามยัง 24 อยู่นะครับ ปราบปราม 25 ด่านนี้ไม่มีกระเด็นนะครับ ก็สามารถยิงได้เลยนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เก็บทีละตัวไปเลย ชิบหาย โอ้พลาดอีกแล้ว โอเค 5 ตัวแล้วครับ <laughs> อุ้ยพลาดเยอะ เยอะมาก รู้สึกด่านนี้จะเป็นด่านสุดท้ายนะครับ จะสังเกตได้ว่าปราบปรามเหลือแค่ 29 ครั้งเองนะครับ โอ้โห ไม่น่าพลาดเลย เอาไปเน้นเป็นคะแนนสังหารแล้วกันนะครับ รอบนี้ ก็คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ สังหารน่าจะ 35 ตัวนะครับ น่าจะมีด่านสุดท้ายนะครับ หรือเปล่า ยิงไปเลย ปราบปราม 30 สังหาร 34 นะครับ ยังเหลือด่านสุดท้ายอยู่นะครับ ฆ่าลูกมันไปครับ โอเค 36 37 เดี๋ยวนะ เราเอานักธนูมาไม่ใช่เหรอ ทำไมมันเป็นกีตาร์2อัน อ๋อ โอเค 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 สังหารไปเลยครับ
I'll smash you to pieces.
ปัง เรามาดูแต้มที่ได้กันนะครับ 40,000 นะครับ 42,000 ได้จากโบนัสเพื่อน 5% นะครับ 44,000 ก็เราพลาดไปหลายตัวอยู่พอสมควรนะครับ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้สตรีมเก็บแล้วกันนะครับ ให้มันถึง 44,000 นะครับ สำหรับใครที่อยากช่วยนะครับ ก็แนะนำให้กดผมไปช่วยได้นะครับ ก็จะตั้งเป็น Red Shadow ไว้ให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับ สำหรับคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าของในร้านค้ามวยปล้ำตรงนี้นะครับ ว่าเราควรแลกอะไรดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ